ได้คู่ ราศีไหน ดวงจะดี รวยรวยรวย สำหรับท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมังกร ราศีกุม และก็ราศีมีนนะครับ การที่จะมีคู่ที่ดี และตั้งตัวได้เร็วนะครับต้องมีคู่ที่เหมาะสมมีคู่ที่ดวงสมพงษ์กันนะครับหรือว่าส่งเสริมกันในด้านโชคลาภในด้านการทำมาหากิน และช่วยกันเก็บหอมรอมริบนั่นเอง ครับสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมังกรนะครับถ้าต้องการมีคู่ที่ถูกโฉลก นะครับแล้วก็ตั้งตัวได้เร็ว ก็คือต้องราศีมังกรนะครับต้องได้คู่ที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกัน เพราะว่าราศีกันนี้นะครับมันเป็นเล็งกับภพลาภะ ของราศีมังกรนะครับถ้าคนที่เกิดราศีมังกร ได้คู่ราศีกันนะครับมากอดนอน ก็เหมือนได้กอดกระเป๋าเงิน กระเป๋าทองนั่นเองนะครับ ครับต่อมานะครับสำหรับราศีกุม ราศีกุมก็เหมือนกันนะครับ คู่ที่ถูกโฉลกนะครับคู่ที่ถูกโฉลกสำหรับคนที่มีลัคนาอยู่ราศีกุมนะครับ ก็คือคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุล นะครับเพราะว่า ราศีตุลนี้นะครับ เล็งกับภพลาภะ ของราศีกุม คนราศีกุมนะครับถ้าได้คนราศีตุลมากอดนอน ก็เหมือนได้กอดกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนั่นเองนะครับดีมากๆทีเดียว ครับสำหรับราศีสุดท้ายนะครับคือคนที่มีลัคนาอยู่ราศีมีน นะครับการที่จะมีคู่ที่ดีนะครับก็บอกแล้วต้องเป็นคู่ที่เหมาะสมกันส่งเสริมกันในด้านดวงชะตาต่างๆนะครับและเป็นคู่ที่ช่วยกันทำมาหากินเก็บหอมรอมริบนั่นเอง สำหรับคนที่มีลัคนาราศีมีนนะครับ ถ้าได้คู่ราศีพิจิกนะครับถือว่าถูกโฉลกมากๆทีเดียว นะครับเพราะว่าราศีพิจิกนี้นะครับเล็งกับภพลาภะนะครับ เล็งกับภพลาภไอ้ ราศีพิจิกนะครับราศีมีนนะครับได้คู่ราศีพิจิกก็เหมือนกับได้ราศีพิจิกนี้นะครับเล็งกับภพลาภะของราศีมีน คนที่เกิดราศีมีนนะครับถ้าได้คู่ราศีพิจิกมากอดนอน นะครับก็เหมือนกับได้กอดกระเป๋าเงิน กระเป๋าทองนั่นเองถือว่าสุขโฉลกและดีมากๆครับ ครับท่านผู้ฟังครับตัวผมอาจารย์ลีสายไหม นะครับผู้ดำเนินรายการดวงกับดาวนะครับก็ ท่านที่มีปัญหาเรื่องปัญหาเรื่องโหราศาสตร์นะครับหรือว่าต้องการให้ผูกดวงชะตาในราคาสูง ในราคาถูกนะครับนอกจากนั้นนะครับก็รับสอน การผูกดวงและตรวจดวงชะตา รับปรึกษาเรื่องดวงสมพงษ์คู่นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับแฟนนอกใจหรือมีปัญหาต่างๆก็โทรมาติดต่อได้นะครับที่ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สอง หก สาม ห้า หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สอง หก สาม ห้า หก ครับ หรือว่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ